เป็นครั้งที่10แล้ว วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม
อ๋อจุดประสงค์ ก็คือ แพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทั้งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเรามีการประชุมร่วมกัน ก็มีพันธกิจนะว่าเราจะต้องเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนคนไทยในสังคมเราเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เพราะข้อ message ที่สำคัญคือโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันหายขาด ได้สูงมาก ถึงแม้ว่าจะไม่100%นะมัน 60-70%เพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้อย่าเสียกำลังใจนะรีบมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ และเข้าการรักษาดีเร็วที่สุดนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เราหายขาดได้มันมีความหวังอย่าไปพอรู้ว่าเป็นปุ๊บเนี่ยเราเสียกำลังใจและไม่รักษาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นไม่ถูกอย่างยิ่งเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไปนะครับ ไม่ต้องไปกลัวมากกับโรคนี้
เห็นว่าวันนี้เรามีการประมูลเพื่อนำรายได้เข้า ชมรม เรามีชมรมอะไรยังไงอยู่ที่ไหนทำดำเนินการอะไรบ้างคะ
ชมรมโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแห่งประเทศไทยเนี่ยก่อตั้งมาแล้ว 17 ปีนะฮะอยู่ภายใต้สมาคมโลหิตวิทยาแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นที่รวมตัวของอาจารย์แพทย์โรงเรียนแพทย์จุฬารามาศิริราชเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาอะไรเงี้ยนะฮะ30 กว่าท่าน ซึ่งสนใจในเรื่องโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ซึ่งภาระงานที่สำคัญคืองานวิจัยในคนไทยนะฮะแล้วก็การเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนได้รับทราบ
เห็นว่าน้องวินเห็นว่าทีมงานทางชมรมติดต่อไปก็คือตอบรับที่จะมาร่วมงานนี้เลยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ใช่ครับก็เป็นงานคืองานในด้านบริจาคในด้านการกุศลเนี่ยเราเป็นอะไรที่เราสนใจมากๆอยู่แล้วครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานวันนี้ครับคุณหมอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณน้องวินมากเลยครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราร่วมประมูลอะไรต่างๆด้วยน้องวินเองก็เป็นคนชอบอาร์ตทอยอะไรอยู่แล้วด้วยไหม
ใช่ใช่ครับก็คือตอนแรกเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่คอนเซปต์ว่า art toy จะทำเป็นรูปอะไรดีอะไรเงี้ยครับก็คือประจวบเหมาะที่เป็นช่วงที่เราสูญเสียน้องหมาของเราไปด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเหมือนกัน นะครับผมก็เลยโอเคเป็นจังหวะที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะมีเขาเรียกว่ามี ชิ้นชิ้นหนึ่งที่เป็นตัว memorize ของน้องเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบทำเป็นรูปน้องเบลลี่ขึ้นมา
และในส่วนการให้กำลังใจพี่ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองน้องวินมีความคิดยังไงบ้าง
ครับผมว่าสมัยนี้เทคโนโลยีค่อนข้างไปไกลมากๆครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์เรียนบอกเลยว่าคือเป็นโรคที่สามารถหายขาดได้นะครับผมก็สิ่งสำคัญเลยผมเชื่อเลยเป็นเรื่องกำลังใจที่เป็นสิ่งสำคัญมากอย่าท้ออย่าหมดกำลังใจมันมีทุกปัญหามีทางออกเสมอแล้วก็อยากให้รีบไปพบแพทย์นะครับแล้วก็รีบรักษาก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้
เราจะเห็นว่าวินเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการบริจาคอะไรเงี้ยอยู่เป็นประจำเลยนะเห็นล่าสุดก็คือเพิ่งปิด
ครับ ครับ
รับบริจาคอะไรยังไงบ้างอัปเดตหน่อยครับ
ใช่ครับก็อย่างล่าสุดปิดบริจาคของ
น้ำท่วม
น้ำท่วมนะครับก็ เป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะร่วมทำกับแฟนๆนะครับเราก็เลยทักไปหาบ้าน base ของเราครับก็คือ Queen Official นั่นเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะระดมแล้วก็ช่วยกันบริจาคกับแฟนๆเพื่อส่งไปให้สภากาชาดที่เกิดน้ำท่วมที่เชียงรายนะครับแล้วก็เราก็มีโอกาสได้บริจาคส่วนตัวของเราไปด้วยอะไรเงี้ยจะได้ร่วมกันไปทีเดียวเลย ก็ดีใจครับ
เดี๋ยวถามทางด้านคุณหมอค่ะ ก็คือถ้าจบงานนี้ไปแล้ว คนทั่วไปยังสามารถแบบบริจาคได้อยู่
ครับก็มี Official ก็มี Facebook นะชมรมผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับ สามารถติดต่อได้ตลอดนะครับ หรือมีคำถามมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถจะ มีเจ้าหน้าที่อยู่ครับ
สุดท้ายให้อาจารย์ฝากงานนี้แล้วก็ฝากเรื่องของ ภารกิจของชมรมเรา
ครับก็ อย่างที่ว่าภารกิจของชมรม โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแห่งประเทศไทยคือทำยังไงให้คนไทยได้ตระหนักและรู้นะรู้จักโรคนี้ แล้วข้อสำคัญก็คือว่า เมื่อเรา รู้ว่าเป็นก็อย่าเสียกำลังใจนะฮะรีบไปรักษาให้มันถูกวิธีการซึ่งอย่างที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมียาใหม่ๆดีๆ เพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะก็พยายามเข้ามารักษาในถูกวิธีนะครับ แล้วก็เรียนรู้การปฏิบัติตัวและกำลังใจที่เรื่องสำคัญนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ตระหนักในข้อนี้ไว้ครับ
นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ
วินเนาะ
ครับ